สวัสดีครับ
สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งกับการ
ครับ
reaction เพลงใหม่ของน้อง PPKrit
I will do it how you like it.
<laughs> โดยความพิเศษของเพลงนี้นะครับผมก็คือได้พี่เอิร์ธภัทรวี
โว
มาแต่งเพลงให้ใช่
้
แล้วก็ผู้กำกับ MV เพลงนี้ก็คือพี่บอสนฤเบศภูโนหรือว่าพี่บอส
อืม
ผู้กำกับแปลรักนั่นเอง
รู้จักน้องพีพีดีแน่นอน
คือฉันมีเกมเบาๆมาให้เล่นทุกคน
อืม
อือฮึ
เคยได้ยินเรื่องของคู่กันไหมอย่างเช่นแบบดินสอยางลบ
เคย
เดี๋ยวฉันจะพูดหนึ่งอย่างแล้วให้พูดอีกอย่างหนึ่งตามมา
อ่ะฮะ
อืม
อือฮึ
โอเคปะอ่ะแชมพู
ครีมนวด
เข้าใจไหมเข้าใจไหมโอเคโอเคโอเค
อ่าเลย
อ่ะลองดูนะแชมพู
ครีมนวด
ครีมนวด
ช้อน
ซ่อม
ซ่อม
ประตู
หน้าต่าง
หน้าต่าง
ปลา
ป่าปู
น้ำ ประยุทธ์ <laughs> นาดาว
บางกอกพีพี
บิวกิ้น
บิลกิน <laughs>
เออมันต้องคู่กันจริงๆ
อ่าใช่
ใช่อือฮึ
อ่ะพร้อมนะไปดูกันเลยครับกับเพลง
I will do it how you like it ตึง
สำเนียงได้ว่ะคิม
nadaomusic อุ้ย
อุ้ยเฮีย
หุย อะไรอ่ะ
เฮ้ย
บิลบอร์ดเหรอ
เป็นจอ LED มากกว่านะ
อุ้ยอุ้ยเล็บ โอ้โหโลโก้
ว้าว
โอ้ว้าว ว้ายพี่อเล็ก
เฮียเล็ก
อเล็กธีรเดชเหรอ
เดี๋ยวพี่อเล็กเป็นพระเอกเหรอ
อุ้ยสักเหรอ
อุ้ย
โอ้โอ้
ว้ายอยู่อะ
โอ้
โอ้ยเข้าใกล้
อุ้ย
โอ้ โอ้
โอ้โหต้านลมสด ลุก
เอาเอา
โอ้
ตัวจริงสิ่งจริง หล่อมาก
ฮะ ฮะ
เฮ้ย
ว้าว
โอ้ย
เฮ้ยลุคนี้เลิศ
พี่เล็กหล่อมาก
อือหืออือ
โอ้ย ลากไซเวอร์ โอ้ย
Stay with me a little longer. Stay with me a little longer.
เฮ้ย
โอ้โห
โอ้โห
Five more minutes.
เยี่ยว ว้าว
มีเพียงแค่
โห เฮ้ยเอางี้เลยเหรอ โอ้ย
อุ้ยขนลุกจริงนะเมื่อกี้
ขอฉันได้ฝันอีกนิด
โอ้ยเช็ดน้ำลายก่อนนะ โอ้ ย จริงดิ
แซ่บมากลูกสาว
โอ้โห
โอ้โห
เหมือนฝันปะ อืม
โอ้โอ้
เอลซ่าเวอร์
แฟชั่นชุดนอนต้องมาแล้ว
ถึงว่าผ้าห่มหายไปไหน
โอ้โห
โอ้
อุ๊ย อุ๊ยเซต
ขอฉันได้ฟังอีกนิด
โอ้
ถ้าเต้นอ่ะ
ถ้าเธอไม่รีบร้อน
เช
หุยชุดเปรี้ยวมาก
ว้า
โอ้
ว
ย
แค่เราได้มองตา
โอ้โหชุด
มือของฉัน
โอ้ยสุดอ่ะไปสุดจริง
จริต
How you like it
อ่าอยู่ไรอีก
ขอฉันได้ฟังอีกนิด
โอ
หูฝนตก
อ๋อ
้
ว้าว
ว้าว
ถ้าเธอไม่รีบร้อนจะอยู่กัน
ว้าววะ
ขอแค่เราได้มองตาและจับ
อุ้ยสวยอ่ะ
I do it how you like it.
โอ้โอ้ ว้าว
เหมือนตื่นมายิ้มย้อคุณเลยเนาะ
เลิศ
พวกมึงไม่มีวันหรอกอะไรแบบนี้
โอ้ย อ่า
อ่า
โอ
เอ้อ
ขนลุกเลย
อ่ะเป็นไงบ้าง MV เพลงนี้
ตกใจก่อนอันดับแรก
เกินต้านมากจริง
อืม
เซอร์ไพรส์
ๆไม่ได้มี mindset ว่าจะได้เห็น MV แบบนี้จากพีพีอ่ะแล้วมันทำให้เราแบบ
อ่า
ว้าวน้องแบบชายเลยอ่ะ
มันมีความเป็นแบบขออนุญาตเปรียบเทียบกับศิลปินเมืองนอกนิดนึงได้ไหมเหมือนทรอยซีวานเลยอะ
อ่าใช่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 
น้องคือแบบว่าแบบเป็น iconic ในด้านของ sex expression อะคือถ้าเกิดสมมติว่า YouTube หรือว่าศิลปินที่เราเคยเห็นอย่างชัดเจนในพศนี้นะคืออย่างพี่เขื่อน
ค่ะ อ่
อ่าฮะ
เออก็คือหมายถึงว่ารูปกายเราอะเป็นผู้ชายใช่ไหม
า อืม
อือฮึ
แต่ว่าเราแต่งตัวเป็นผู้หญิงได้
อืม
หรือบางวันเราก็อาจจะอยากแต่งตัวเป็นผู้ชายเออคิมก็เหมือนกันนะ
ผู้ชาย ใช่
ไม่หมายถึงว่าไม่จริงๆเออ
<laughs> เออ
คิมก็เป็นเหมือนกัน
ใช่คือเราคิดว่าเราไม่ได้เป็นเพศอะไรเราอยากทำอะไรก็ทำอะไรเงี้ย
ใช่ใช่
เราเป็นตัวเราเองอะเข้าใจปะเข้าใจ
อืม
feel ปะ
ให้คนอื่นเห็นว่าเรามั่นใจและเรามีความสุขในการแต่งกายของเราเออ
อืม นี่มีความสุขมากยิ้มเลยว่าเอาชุดไหนอยากใส่ชุดไหนเลือกจะไปได้เดินหา
เออ ใช่ เออ
ที่สำคัญก็คือสวย
<laughs> เออ
อ่า
สวยจบ
อืม
สวยมาก
story ของ MV เพลงนี้เป็นความรู้สึกวันว่าแต่ฉันก็ยังฝันเฝ้ารอให้คนคนนั้นกลับมาหาฉันอะไรเงี้ยเออพี่อเล็กก็เป็นเหมือนกับผู้ชายที่เราฝันว่าเราไม่มีทางเอื้อมถึงหรอกคนบนบิลบอร์ดอะ เราไม่มีทางที่จะไปจับแต่ต้องเขาได้แต่ถ้าวันหนึ่งเรามีโอกาสที่จะเป็นแฟนกับคนที่แบบเราเอื้อมไม่ถึงอะ
อ๋อ
อือฮึ
เออความรู้สึกนั้นมันจะเป็นยังไงอะไรเงี้ย
เป็นยังไงล่ะฟินนะสิคะ
เออ
เฮ้ยแบบ
เออแล้วคือแบบจึ้งเหมือนตอนที่เราดูแปลรักแล้วเป็นช็อตที่แบบน้องพีพีใส่ชุดชั้นในอ่ะ
อ่า
แล้วออกมาในซีนแล้วตอนนั้นเหมือนแบบว่าเขารู้สึกทุกข์กับการที่เขาอะใส่ชุดแบบนั้นแต่พอตอนนี้ก็คือแล้วไงอะมันคือตัวตนของฉันอะ
อืม อืม
อืม
ใครจะทำไมอะไรเงี้ยแล้วก็คือมั่นใจเวอร์แล้วก็สวยมากเออ
อืม อืม
แล้วสุดท้ายก็คือเหมือนแบบ MV มันประมาณว่าเหมือนเล่ามาว่าอันนี้คือชายในฝันอะไรประมาณนั้นฉันแบบอยากจะอยู่อย่างนี้กับคุณไปอีกสักพักนึงอะไรเงี้ยจบก็คือ
อืม
ฉันก็อยู่กับผู้ชายคนนี้นี่
อืม
สวย
แล้ว setting นี่คือที่ไหนอะไทยใช่ปะแต่ว่าแบบเหมือนอเมริกาเนาะ
เออใช่ใช่
มากอินเตอร์เวอร์
เนาะ setting เหมือนพวกแบบ NCT ชอบไปถ่ายอะเพลงอะไร Highway to Heaven อะไรอย่างนั้นอะเออเป็น
เออเออใช่ใช่ใช่
feeling แบบเป็น feeling อย่างนั้นอะเดี๋ยวไม่ถูกอะ
งาน art สวยมากเลยอ่ะแล้วแบบเล่นสีเล่นขาวดำเล่น
เออ
อืม
ให้มันดูมันมีเสน่ห์มันมีเป็นงานแบบล้ำเลิศคุณค่าอะไรเงี้ย
เออ
ใช่
ตอนที่น้องถอดเสื้อมันมีรอยสัก
อือหือ
เออซึ่งจริงๆแล้วรอยสัก tattoo อะไรเงี้ยคนที่ไปสักเนี้ยก็จะชอบถูกมองว่าแบบมันไม่สวยมัน
อืม
อื
ไม่อะไรอย่างเงี้ยแต่กลายเป็นว่าแบบเออฉันถอดเสื้อออกมาฉันแบบฉันอยากจะโชว์รอยสักของฉันอะไรเงี้ยมันคือ
ม
MV มันมีแบบแทรกอะไรที่มันเป็นแบบเกี่ยวกับเรื่องของการแสดงออกทางเพศของน้องเครื่องแต่งกายทางเพศภายนอกอะไรอย่างเงี้ย พีพีทำออกมาได้ดีมาก
เลิศ
ใช่เหมือนแบบเอาหลายๆอย่างที่คนชอบจัดมาอยู่ในนี้เลย
ใช่แล้วเปรี้ยวเยี่ยวเรียวราดมากโอ้โห my god
และยิ่งช็อตเนี้ยคือแบบ
อืม
<laughs> ได้หรือเปล่า
ฉันชอบ
เดี๋ยวขอเปิดดู Shopee ก่อนนะขอเปิดดู Shopee ก่อนนะจะดูว่าแพมเพิร์สหมดหรือยัง
<laughs>
I will do อ่ะโอเค
สั่งมาให้เธอใช่ไหม
อะไรนะ
ของเธอต้องสั่งมานะแบบผู้ใหญ่
ทำไมอ่ะ
<laughs> ไม่ทำไม
อ๋อ
แบบรู้เข้าห้องน้ำลำบากอะไรเงี้ย
เออ
สั่งมาครอบหัวมึงเหรอ
<laughs> ได้นะมันเป็นแบบแฟชั่นตรงขาก็ใส่เป็นตา
โอเคเทปหน้าถ้ามีอะไรเกี่ยวกับพีพีอีกพี่คิมสัญญาแล้ว
หยุด หยุด
ถ้าคลิปนี้ถึง 40,000 วิว คลิปหน้าพี่คิมจะเอาแพมเพิร์สคลุมหัว
มันเป็นแฟชั่นถ้าคนดูอยากดูก็ต้องเพิ่มยอดวิวเงี้ย
กดไลค์ให้ถึง 1,000 ไลค์
ใช
อ่า
แล้วพี่คิมจะเอาแพมเพิร์สคลุมหัว
่
การ
แล้วเป็นแพมเพิร์สที่ใช้แล้วด้วย
ไม่ใช่
คิดถึงพีพีกับบิวกินมากยังไงอย่าลืมเรายังไม่ได้ทิ้งด้อมนี้ไปนะใครมีคอนเทนต์อะไรที่เกี่ยวกับน้องพีพีกับน้องบิวกินอยากจะให้เรา
เนาะ
react ก็คอมเมนต์ได้นะครับผมโอเคไปแล้วครับผมบ๊ายบาย
บ๊ายบายนะครับทุกคน
ถอดดิ เธอต้องถอดออก
ใช่ นี่ไงฉันก็ละออกอยู่ไปถึงว่า
แป๊บนึงนะอันนี้ตีมอะไรอ่ะสไลด์
ถอดหัวไง
Happy อย่าลืมกดติดตาม Mentkorn ด้วยนะคะ